สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนพี่น้องครับผมลุงธัชครับลุงธัชครับวันนี้มาพบมาเจอพี่น้องของเราในงวดวันที่16พฤศจิกายนนะครับ16พฤศจิกาครับเรามาพบมาเจอกันและวันนี้ผมจะมานำเสนอวิ่งล่าง2ตัด3ครับผมใช้วิ่งล่าง2ตัวมา1ตัว2สูตรและมาตัดด้วย วิ่งล่าง3ตัวมา1ตัว จะเป็น2ตัวมา1ตัว2สูตรและจะมาตัดด้วย3ตัวมา1ตัวครับมาครับผมคำนวณจาก1สิงหานะครับคำนวณเลยครับฟังคำเตือนและคำนวณเลยครับคำเตือนพี่น้องครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้คลิปวิดีโอต่อไปนี้ที่ลุงธัชกำลังนำเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลช่องของเราสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีด้วยความหวังดีจากลุงธัช Channel ครับ ลุงธัชให้โชคนะครับอันนี้ลุงธัชจะมาลงช่อง อันนี้เป็นข้อมูลของช่องใหญ่เลยครับลุงธัชปริ้นไว้แล้วผมจะมาลงช่องเล็ก จะเป็นลุงธัชให้โชคนะครับ มาครับคำนวณเลยครับดูวิธีทำก่อนครับ ผมไม่ใช้พันร้อยบนและก็10ที่3นะครับ พันร้อยบน10ครั้งที่3พี่น้องครับ อ่ะบวกเลยครับ0บวก2ได้2 2บวก0ก็ได้2อีกครับ ได้2บวกอีก7ครับได้9งวดนี้เราได้2กับ9นะครับสำหรับสูตรนี้ มาสูตรที่2ครับขยับมาสูตรที่2 10หน่วยครั้งที่3คูณด้วย30กับหน่วยครั้งที่3คูณด้วย3นะครับ0บวก4ได้4 3 4 12เราจะได้2บวก1เป็น3นี่นะครับ ส่วนสูตรที่3พี่น้องครับ สูตรที่3นี้ลุงธัชให้ใช้8บวกแสนบวกรหัส013 8บวกแสน8บวก9เป็น17พี่น้องครับเราได้7บวก1ได้8บวก3ได้11 7 8 1นะครับ สูตรนี้ ผิดนะครับออก2 3สูตรนี้ถูก2สูตรนี้ผิดดูต่อไปนะครับ อันนี้เราได้แค่ตัววิ่งงวดนี้พี่น้องครับเพราะได้2ถ้า2ไม่มาก็ออก3993สูตรนี้ผิด มาครับมาดูงวดต่อไปครับ พันร้อยบน10ที่3 6บวก7เป็น13 13บวก6เป็น19ครับ เราได้9บวก7เป็น16สูตรที่2 10หน่วยที่3คูณด้วย3 3 6 18เราได้8บวก1ได้9สูตรที่3 8บวกแสนครับ8บวก0ได้8ครับ บวก1ได้9ครับบวก3ได้12ครับ ถ้ามาแบบนี้นะพี่น้องครับมันจะมีชนอยู่2ตำแหน่งนะ ชุดที่1ชนที่9ทั้ง3ตัวเลยครับนี่ก็9นี่ก็9นี่ก็9ชน9ได้วิ่ง9ถ้า9มานี้ไม่รู้จะไปใส่คู่ไหนครับแต่ถ้า8มาพี่น้องครับ ถ้า8มาชนที่8มี8 9 8 6ถ้าเราจะซื้อนะ แต่เมื่อมันชนกันที่9ตัวเดียวเราจะต้องได้วิ่ง9งวดนี้ ได้วิ่ง9มาครับมาตรวจครับออกอะไรครับ ออกบน1 1 4 4 7 5 2ตัวล่างออก7 9เราวิ่ง9ถูก9ตัวนี้นะครับถูก9นะ มาครับไปต่อเลยทีนี้ พันร้อยบน10ที่3 4บวก4ได้8 8บวก5ได้13ครับเราได้3 3บวก7ได้0ชุดที่1ได้3กับ0ครับชุดที่2มาครับ10หน่วยที่3คูณ3 5บวก3เป็น5บวก8เป็น13ครับ3คูณ3ได้9ได้9บวก1ได้0แล้วก็8บวกแสนครับ8บวก1ได้9ครับ9บวก1ได้0 0บวก3ได้3โอ้โหพี่น้องครับงวดนี้ก็ได้วิ่ง9กับวิ่ง0 มี9มี0มี3นะครับที่ชนกันแต่ชนกันที่0ทั้ง3ตัวถ้าแบบนี้ เราต้องยกเครดิตให้วิ่ง0ก่อนครับเพราะมา3ตัวเลย มาทั้ง3สูตรที่มีติดนะ และ9ก็ติด2สูตร ถ้าเอา0เนี่ยไม่รู้จะไปใส่ตัวไหนแต่ถ้า9เราก็คงจะเอา9มาวิ่งชน3กับ0เพราะมันไม่มีคู่ และพอได้0ก็ต้องเป็นตัววิ่งตรงเดียวถ้า0มามันมีหมด แต่ถ้า9มาเนี่ยมันมี93กับ90แล้วมันออกอะไรพี่น้องครับ0 7 0 9 3 5 2ตัวล่างออก90ก็จะถูก90นะครับถ้ามาวิ่งใส่กันแต่วิ่ง0ชัวร์ๆถูกครับ มาครับมาดูงวดต่อไปเลยครับ 1110ครั้งที่3 9บวก0ได้9บวก7ได้16เราได้6บวก7ได้13 10หน่วยครั้งที่3คูณ3อีกรอบ9บวก7เป็น16 3 6 18เราได้8บวก1ได้9ต่อไปครับ8บวกแสน8บวก0ได้8เราได้8บวก1ได้9บวก3ได้12ชนที่ไหนพี่น้องครับชนที่8กับ9อย่างเดียวถ้าแบบนี้ง่าย ถ้าแบบนี้ง่าย เพราะว่าตัวนี้มันไม่ชนใคร เราก็จะใช้แค่8 6 8 3 9 6 9 3เท่านั้นครับ และมันออกอะไรครับออก5 7 8 1 7 1 2ตัวล่างออก8 3ก็จะถูก8 3นี้นะครับ เอา8มาวิ่งชน6ชน3งวดสุดท้ายขอให้ได้แบบนี้นะครับ มาครับไปต่อครับ1110ที่3 8บวก1ได้9บวก7ได้16ครับ เราได้6บวก7ได้13 10หน่วยครั้งที่3คูณ3 9บวก7เป็น16 3 6 18อ้าว ทำไมมันได้ตัวเดียวกันนะพี่น้องครับผมเขียนผิดหรือเปล่า379 2งวดเหรอ ถ้ามันผิดยังไงคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ เพราะรางวัลมันครั้งที่3มัน379ตัวเดียวลุงทัศน์พิมพ์ผิดหรือว่าไม่รู้ เนี่ยผมพอดูข้อมูลอื่นๆก่อนพี่น้องครับแป๊บหนึ่ง379 379ฮะ อันนี้ก็379เหมือนกันมันจะอันเดียวกันหรือ มันออกเหมือนกันหรือเปล่าพี่น้องครับถ้ายังไง ถ้าสูตรนี้มันผิดนะพี่น้องครับถ้ามันไม่ใช่ตัวนี้ก็ให้บวก10กับหน่วยครั้งที่3แล้วคูณด้วย3แล้วก็มาใส่ผลลัพธ์ตรงนี้นะครับ ผมจะใส่ตามนี้ไปก่อนครับ3 6 18เราจะได้8บวก1ได้9และสูตรที่3ก็คือ8บวกแสน8บวก5เป็น13ครับ ได้3บวก1ได้4บวก3ได้7นี่ครับ ถ้าแบบนี้ก็ง่ายเหมือนกันพี่น้องครับเพราะอะไรครับชน3ตัวนี้ และก็ชน3ตัวนี้3ไปไหนไม่ได้ชน8กับ9 3 8 3 9แล้วก็ไปกลับไปแค่นั้นนะครับ และรางวัลออกอะไรครับออก3 8 6 3 7 2 2ตัวล่างออก38ก็จะถูก38นี่นะครับชนที่3เอา3มาวิ่งชน8ชน9ถูก38ครับ มาครับพี่น้องครับดูงวดต่อไปครับ 1,100 10ที่3 8 6บวก3เป็น9 9บวก9เป็น18เราได้8บวก7ได้15ได้8กับ5ครับสูตรนี้ครับ สูตรที่2ก็10หน่วยครั้งที่3คูณด้วย3 9บวก5เป็น14 3 4 12เราได้2และ3 8บวกแสน8บวก1เป็น11ได้1 1บวก1ได้2บวก3ได้5สูตรนี้ผิดเหรอพี่น้องครับถ้าแบบนี้มันจะชนที่2กับ5นะครับเราจะได้วิ่ง2กับ5ถ้า2นี้2ก็จะชน2 8 2 5และ5ถ้า5มาก็จะมา5 2 5 3และมันออก9 5ผิดนะครับงวดนี้พี่น้องครับ แต่2สูตรนี้ ได้วิ่ง5ก็จะถูกวิ่งอยู่พอมาชนสูตรนี้สูตรนี้ผิด ผิดนะครับ งวดสุดท้ายด้วยมาออก95มาผิดงวดสุดท้ายซะ มาพี่น้องครับดูงวดปัจจุบันครับทีนี้คำนวณจาก1พฤศจิกาไปใช้16เลยครับ5บวก0ได้5 5บวก5ก็เป็น10ได้0นะครับบวก7ได้7สูตรที่2กับ10หน่วยครั้งที่3คูณ3อันนี้ก็จะได้0กับ1นะครับ3คูณ0ได้0 0บวก1ได้1 8 8บวก0ได้8ตัวนี้จะเป็น8เป็น9เป็น0สูตรนี้ได้0นี้ก็ได้0นี้8 9 0พี่น้องครับชน0หมดเลยได้วิ่ง0นะพี่น้องครับถ้าแบบนี้เนาะ0 0เป็นอย่างอื่นไม่ได้ครับถ้าแบบนี้ครับลุงธัชให้วิ่ง0ครับวันนี้0เดี๋ยวผมจับคู่ชุดให้ครับถ้า0มามันจะอยู่ไหน เดี๋ยวนะครับขอเวลาแป๊บหนึ่งนะพี่น้องครับ มาต่อเลยครับถ้า0มานะครับพี่น้องครับ0มา มี0 1มี1 0มี6 0มี0 6แล้วก็08แล้วก็80มีอยู่แค่นี้พี่น้องครับถ้า0ตัวนี้มานะ ผมค่อนข้างจะมั่นใจว่ามาแน่ศูนย์พี่น้องครับหรือใครอยากจะรูดศูนย์หรือหาหลักสิบมาตัดเอาพี่น้องครับหาหลักสิบมาตัดเอา หลักสิบมาตัด เหลือ0 7 7 0 0 2 2 0จะเท่ากับรูดแล้ว2 4 6 8 10มาครับที่ คิดว่าน่าจะมีโอกาสมาคือชุดนี้ครับ นี่แหละครับชุดนี้พี่น้องครับถ้ามีโอกาสมานะ ผมว่าชุดนี้น่าจะ work ที่สุด มันเหลือ9ตัวเดียวนะพี่น้องนะใส่9ไปเลยดีกว่าตัวหนึ่งมันจะได้เต็มเต็มไปเลยเนาะ เหลือตัวเดียว ใครใช้ตัวชอบตัวไหนก็ใช้ตัวนั้นแหละ2 4 6 8 10 12เหลือ7ตัวจะครบเท่ากับรูดครับ ในนี้นะครับถ้ามา ลุงธัชคิดว่าในชุดนี้น่าจะมีโอกาสมามากที่สุดครับ และถ้าเน็ตลงมาอีกครับ ผมชอบ02และ90 09 20โดยเฉพาะ2หางนี้นะครับ0990นะครับ นี่ ถ้าชอบก็ใช้พี่น้องครับถ้าไม่ชอบก็ดูเฉยๆครับ นี่คือ วิ่งล่าง2ตัด3ครับ ยังไงคิดว่า0ถ้าใครชอบวิ่งไม่น่าจะพลาดครับเพราะมันเด่นเหลือเกิน ถูก0เหมือนกับงวดนี้พี่น้องครับ ได้0ตัวเดียวก็มา งวดนี้ได้9ถูก9กันหมดก็มาออก79และงวดนี้ได้0กันหมดก็ออก90และงวดนี้ก็ได้0เหมือนกันหมดเลย ทั้ง3สูตร พี่น้องว่ามันจะมีโอกาสมาไหม นี่ครับ มาครับสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ครับคลิปต่อไปลุงธัชจะเอาวิ่ง เอา10บนชนหน่วยบนและตัดด้วยเลขบังคับ วิ่ง10หน่วยเอาไปตัดให้ครับมาครับ คลิปนี้พอแค่นี้ครับก่อนจะจากกันขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนวันนี้ขอให้โชคดีครับถูก2ตัวตรงๆนะครับคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ